สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมที่ดินติดเลคน้ำวิวเลคน้ำครับวิวน้ำด้านหลังเป็นวิวน้ำที่สวยนะครับบรรยากาศร่มรื่นเย็นมากครับเป็นที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรนะครับแปลงนี้พิกัดคลองสิบสอง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้เข้ามาจากถนน สามศูนย์ห้าเพียงแค่สิบสี่กิโลครับเข้ามาจากถนนเลียบคลองสิบสองมาประมาณแปดร้อยเมตรครับถนนด้านหน้าจะเป็นถนนสาธารณะกว้างถึงแปดเมตรครับเป็นถนนหินคุกบดอัดแน่นนะครับนี่ครับ นี่แปลงที่ดินแปลงที่ดินเราจะมีอยู่สองแปลงนะครับแปลงละหนึ่งร้อยสองตารางวาครับขายถูกมากๆครับเดี๋ยวจะฟังราคานี่ครับตอนนี้ให้ดูก่อนนะครับเนี่ย ขายถูกมากครับแปลงนี้ วิวด้านหลังเป็นวิวเลคนะครับวิวเลคน้ำนี่นี่ครับบรรยากาศดีมากเสียงนกเสียงอะไรครับนี่ ที่ดินก็กว้างอยู่ประมาณสิบสองเมตรลึกอยู่ที่สามสิบสี่เมตรนะครับนี่ความลึกเหมาะเจาะหรือจะซื้อสอง ร้อยตารางวาก็ได้ครับสองร้อยสี่ตารางวาครับนี่ครับ เราแบ่งขายเป็นหนึ่งร้อยสองตารางวาครับตอนนี้ผมให้มาดูวิวด้านท้ายแปลงนะครับเนี่ยดูบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีจริง ก็ ลูกค้าซื้อก็นั่งทำศาลาพัก ชมวิวน้ำชิวๆครับอากาศ น้ำพัดมาเย็นด้านหลังนี่เย็นมากครับอากาศเย็นดีมากเลย แปลงร้อยตาร้อยสองตารางวาเราขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นบาทครับฟังไม่ผิดสองแสนแปดหมื่นบาทครับราคานี้เป็นโฉนดครุฑแดงครับฟรีโอนนะครับ นี่ครับและที่ดินเราขายถูกมากๆนะครับ เราอยากให้ทุกคนมีที่ดินทำกินครับมีที่ดินพักผ่อนยามเกษียณนี่ครับที่ดินวิวเลคน้ำหรือจะซื้อสองร้อยตารางวานี่สวยมากนะครับเป็น เกือบเกือบเท่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากถ้าเป็นสองร้อยตารางวาก็จะหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่เมตรครับแล้วก็ลึกอยู่ที่สามสิบสี่เมตรครับนี่ครับ บรรยากาศดีจริงๆนี่ ที่ดินเราเคลิ่งให้เรียบร้อยครับ ยังเป็นหน้าดินเหมือนเดิมนะครับเนี่ยดินดินดำ ปีห้าสี่น้ำไม่ท่วมนะครับมีชาวบ้านเขาบอกว่าโซนคลองสิบสองจะเป็นโซนที่สูงมากครับด้านหลังนี้จะเป็นจะน้ำไม่ท่วมเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ นี่ วิวน้ำสวยๆด้านหลังนี่ครับนี่บรรยากาศ ลูกค้าก็ สามารถดึงน้ำใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเขาขอดึงน้ำเขาได้เลยเป็นเป็น เป็นบ่อน้ำเขาครับเขาว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาใหญ่ครับเลี้ยงปลาบึก เขาจะลอกเขาจะลอกอวนทุกปีครับเขาจะลากอวนปีหนึ่งเขาจะลากหนึ่งครั้งเป็นพวกปลาใหญ่ๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาชมแปลงด้านถนนด้านหน้าครับ นี่ครับ แปลงเราจะมีแปลง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับถ้าอยากจะซื้อสองร้อยตารางวาก็ได้หรือจะซื้อหนึ่งร้อยตารางวาก็ได้นะครับ นี่ครับนี่บรรยากาศ หน้าแปลง น่าจะแปลงจะเป็นสวนตะไคร้นะครับนี่ครับที่เห็นเขียวๆนี่คือสวนตะไคร้นะครับ นี่คือถนนนะครับเป็นถนนหินคุกบดอัดแน่น เป็นจะเป็นถนนสาธารณะแล้วครับทางโครงการอบตก็มีงบประมาณมาให้แล้วครับจะทำเป็นถนนคอนกรีตให้ถึงยาวถึงสุดท้ายแปลงเลยนะครับ นู่นครับท้ายโครงการเลย นี่ครับ ที่ดินเป็นที่ดินจัดสรรเก่านะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมาก คุณลูกค้าที่สนใจอยากทำบ้านสวนหรืออยากได้มีที่ดิน พักผ่อนยามเกษียณพักผ่อน เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับมาจากต่างจังหวัดมาจากในมาพักอยู่ที่ คลองสิบสองแล้วก็ไปเที่ยวนครนายกได้ครับเดินทางสะดวกครับตอนนี้จะออกไปหนองแคสระบุรีก็ได้ครับหรือจะไปนครนายกก็ได้คุณลูกค้าที่สนใจที่ดินแปลงเล็กๆติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ครับสวัสดีครับ